ไปดูหุ้นเด่นประจำวันที่
ค่ะ
1 กันยาของเราวันนี้เราเลือกตัวปัญจวัฒน์มาแนะนำนะจริงๆถ้าใครที่ได้ตาม Telegram ของเราเนี่ยเราจะมีส่ง Telegram อยู่เป็นระยะระยะในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับตัวปัญจวัฒน์ว่าราคาลงมาแบบใกล้ๆจะ4บาทแล้วมีความน่าสนใจนะครับซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคามีการ rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีมากก็ถือว่าสอดคล้องกับผลประกอบการที่เราประเมินว่าเป็นหุ้น turnaround นะครับกำไรเนี่ยเห็นการ turnaround ชัดเจนและในช่วงหลายๆไตรมาสที่ผ่านมาใช่ไหมครับพี่ปุ๋ยผมเห็นว่ากำไรเริ่มแบบ เป็นขาขึ้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะ
ใช่ แล้วก็กำไรครึ่งแรกของปีนี้ว่าดีแล้วนะคะ 88 ล้านนี่โต 123% เนี่ย ครึ่งหลังจะดีกว่าครึ่งปีแรกเยอะเลย เพราะว่า ธุรกิจไอตัวแพคเกจจิ้งที่เป็นพลาสติกบรรจุน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยค่ะ demand เยอะมาก อันนี้เขาส่งออกด้วยนะคะ ส่งออกแบบทางอ้อม demand เยอะมากมากๆเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ตามอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างที่เราทราบกัน แล้วก็ในส่วนของ อีกส่วนหนึ่งของธุรกิจเนี่ยเป็นพลาสติกบรรจุภัณฑ์สำหรับพวกนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวยาคูดัชมิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าในอนาคตข้างหน้าเรากำลังจะเปิดเมืองใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะได้อานิสงส์ด้วย คนก็สามารถจริงๆไม่เปิดเมืองเนี่ยคนก็สั่งซื้อสั่งหากันตามออนไลน์อยู่แล้ว พวกนมแล้วก็นมเปรี้ยวต่างๆ ซึ่งบริษัทเนี่ยขายที่เป็นตัวพลาสติกแพคเกจจิ้งให้นะคะ มีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว
ครับ
คือกำลังจะพยายามหา upside นะคะ ในส่วนของนักท่องเที่ยวเวลานักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวในบ้านเราอะตอนเช้าๆเขาก็ไปร้านสะดวกซื้อแล้วก็ดื่มนมกันเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาอันนี้ก็ได้อานิสงส์ด้วย แต่ลำพังภาพของปัจจุบันเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดเมืองเนี่ยค่ะ อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยดีมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นออเดอร์สำหรับตัวน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยส่งออกไปในต่างประเทศออเดอร์เยอะมากจริง แล้วก็ค่าขนส่งแพงลูกค้าไม่เกี่ยงนะคะ ลูกค้าแค่กลัวว่าของมีไม่พอนะคะ ในส่วนของธุรกิจแพคเกจจิ้งที่เกี่ยวข้องกับอาหารไม่ได้ทำแค่นมกับนมเปรี้ยวนะคะ ภาคอาหารแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภค ต่างๆที่มันเป็นพลาสติกแพคเกจจิ้งเนี่ยเขาก็ขายด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะได้อานิสงส์ในระยะถัดไปในช่วงนี้ก็ดีอยู่แล้ว ครึ่งปีหลังก็จะดี แล้วก็ในช่วงปลายปลายปีอ่ะหรืออย่างน่าอาจจะถ้าอย่างเร็วก็ปลายไตรมาส 3 เราน่าจะได้เห็น ความร่วมมือกับทางอินเตอร์ฟาร์มาคือเขา MOU กันอยู่แล้ว ว่าทางปัจจวัฒน์เนี่ยน่าจะ ขายอะไรที่มันเป็นแบบ syringe หรือวัสดุที่ใช้แล้วทิ้งทางการแพทย์แล้วเป็นพลาสติก นำเข้ามาก่อน ถ้าดีเดี๋ยวตั้งรายการผลิตทำเองเลยนะคะ แต่ตอนนี้นำเข้ามาก่อนอินเตอร์ฟาร์มาจะช่วยขายเข้าโรงพยาบาลให้นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อินเตอร์ฟาร์มาเขาชำนาญการมาก มีรายได้กำไรแล้วแบ่งกัน อันนี้น่าจะได้เห็นในระยะอันใกล้อันนี้ margin ดีมาก demand ดีมากค่ะ
ครับผมก็พอมีเรื่องของประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ turnaround ของธุรกิจเดิมนะครับแล้วก็การเติบโตของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งเรื่องของการแพทย์เนี่ยมันเป็น segment ที่มี margin สูงอยู่แล้วการได้ IP เข้ามาเป็นเรียกได้ว่าเป็นคนแบบช่วยเจาะตลาดโรงพยาบาลเนี่ยตรงนี้จะทำให้การเติบโตเนี่ยเร็วขึ้นนะครับเราคาดกำไร3ปีข้างหน้านะ 2021 ถึง 2024 เนี่ยโตเฉลี่ยนะครับ 23% ต่อปีถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็อย่างที่เราโชว์กราฟไปว่ากำไรเนี่ยมันส่งสัญญาณ turnaround แล้วเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างมั่นใจต่อการฟื้นตัวสำหรับตัว PJW นะครับราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้เนี่ยคือ 7.50 บาท นะครับ ราคาหุ้นอย่างที่เราบอกนะช่วง2อาทิตย์ที่แล้วนะเรามีส่ง Telegram ไปว่าราคามันลงมาแตะแถวๆสัก 4.10 บาทซึ่งมันเป็นฐานแนวรับสำคัญเนี่ยเป็นจุดเข้าซื้อที่ดีเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อไปตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้กำไรไปแล้วประมาณ 15% นะครับเป็นอย่างน้อยนะแต่เมื่อวานนี้เนี่ยทางเทคนิคมันสามารถทะลุระดับ
แล้วก็ ค่ะ
4.64 บาทได้เนี่ย โมเมนตัมเป็นบวกครับผมคิดว่ามีโอกาสไป test ระดับประมาณ5บาทบวกได้เลยครับพี่ปุ๋ย
ราคาตรงนี้นี่คือสะท้อนการใช้สิทธิ์ของ warrant หมดแล้วด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเรารวมตัวปัญจวัฒน์ว1เข้ามาแบบให้แปลงหมดเลย 100% ซึ่งส่วนใหญ่เขาไม่แปลงกัน 100% สมมติแปลงกัน 100% เนี่ยราคาเป้าหมายที่ 7.50 บาทจะไดรูทเหลือ 5.8 บาท ซึ่ง 5.80 บาท
ครับ
นี่ก็ยังสูงกว่าปัจจุบันพอสมควรเลยค่ะ
ครับผม upside ก็ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะต่อให้ fully dilute แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าสนใจมากนะครับในแง่ valuation ในแง่ของ ธีมการ turnaround ของกำไรนะครับแนะนำซื้อเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับสำหรับตัวปัญจวัฒน์ครับผม